สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับผมมื้อนี้นะครับก็มาแข่ง ตกปลาครับผมอยู่ที่นะครับบ่อโคเอ่อ คนสันเขื่อนครับผม จับสลาก จับสลากมื้อนี้ยังได้หม้องเก่าอยู่ <laughs> กกตองหม้องเก่าเลยครับ นี่ นี่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว จองแล้วมาตัวนี้
ปล่อยเงี้ยตามหน้าไปนี่ก็ได้ตัว
แต่ว่าฝนมันคือลดส่งลงเม็ดเถอะล่ะ มาครับจับสลาก ยังมาตกหม้องเก่าแทนที่สิเย็บๆเป็นหม้องนั้นจักหน่อยเนาะ พลาดแล้ว บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันสิหลบมาหาเราดอก ระหว่างนี้ก็ท่าเวลาครับผม
เก้าอยู่นั้นนะครับ
มาครับบัดนี้ใกล้ฮอดเวลาการแข่งขันแล้วครับผม
เจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสามสิบ
ครับเจ็ด จุดห้าเก้าแล้วครับ
วินาที ครับพี่น้องนักกีฬาครับ เตรียมพร้อมนะครับโชคดีทุกทีมงานครับช่างปลาแล้วนะครับ
ไปแล้วครับ โยนเงี้ยแล้วครับตอนนี้
ไอ้แม่นเห็นหุ่นผมปะ
ยินดูลงมาดิ ห่วย
มันคือบ่จับวะ
กะจังว่าคือเห็นยึกแล้วเมื่อกี้นี่
มันเบียวมันมาเห็นในเขายืนอยู่นี่
โอ้ยว่าเห็นผมอยู่เนี่ยเห็นเลย
มันมิดปะ
มิด อืม หัดแล้วครับ
ได้ตัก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 ไอ้แม่น
หัดแล้วครับหัดแล้วครับ
ปากขวาครับปากขวา
ครับขึ้นแล้วครับสผิวอินดี้ครับ ทางโซนซี
นี่เรียบร้อย
อุ้ยหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
ปลาหนึ่งจุดศูนย์ปลาหนึ่งจุดศูนย์
หมายกรรมการก็ขึ้นอีกตัวครับ
จัดไป
ตัวที่สองครับตักครับ ตัวที่สามกำลังสู้ครับ
ปลาโลปลาโล จุ่มอยู่เด้อ
ตัวที่สี่ขึ้นครับ
นั่นนวล
ตัวที่ห้าก็เห็นนะครับตัวที่หกดึงเบ็ดขาวๆขึ้นนะครับ
จุ่มอยู่ครับ จุ่มเลยครับ น้ำแม่นเอานมปังเน็บจักหน่อยครับ
มันกินหัวอาหารกินหัวอาหารมาหัวอาหารน้ำหนัก
บ่
หัวอาหารตัวนี้
หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ปลาไซส์รองนะครับไซส์เอกก็ หนึ่งจุดหกศูนย์ ปลาใหญ่อีกหนึ่งหัวนะครับสามหัว ปลาแสนเงินแสนก็ หนึ่งจุด
โอ้ฝนก็ตกแล้วครับ
หกศูนย์ วันนี้นะครับไม่มีการย้ายหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าหมายว่างด้านข้างนะครับก็จะเป็นเยอะผลประโยชน์ให้คนที่อยู่ข้างๆนะครับ
โอ้ ตัวแรกครับตัวแรก พอกินเลิกกว่านั้นบ่
ไม่มีการย้ายหมายนะครับถ้าย้ายหมาย ถ้ามีการประท้วงก็ถือว่าสำลิดผลเลยนะครับ
จกครับเลือดออกเลย ได้ย่างไก่แถบบาทนี่
ก็เพิ่งรู้นะครับว่าตาขอสายตาดีนะ อาดเดียวเห็น
ประมาณพอดีเลย
พอดีจุ่มจังหน่อยจุ่มพัน
อยู่พี่เห็นแต่บอล หางก็เห็น
สั่งเบิ่ง
โอ้พอดี
บุยโลพอดีเอาแล้วแต่ว่า
แต่ฝนก็เริ่มมา กลางร่มด้วยนะครับ
ไปแล้วครับเดี๋ยวถาเบิ่งผลนำกันครับ
ถ้าเป็นหวัดช่วงนี้ก็สังคมอาจจะมึนๆหน่อยสักหน่อยครับจามแน่ก็บ่ได้เบิ่งหน้า
แล้ว ขี้ตมเล็กน้อยครับผม โอ้
ครับย่านหลายโควิดครับ ก็ รักษาระยะห่างนะครับล้างมือบ่อยๆ สวมแมส มาแล้วครับปลาจุดหนึ่งศูนย์ทีมงานแดงปรากฏแน่ๆ
นะครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งประกาศผลครับผม
ตัวแรกนะครับเป็นปลาสวายนะครับทีมงานแดงปรากฏครับ
โอ้มีหยังล่ะน้ำแม่น
ตัวที่หนึ่งครับ ศูนย์จุดแปดเจ็ด ครับ ถือเงินหมื่นครับตัวนี้ครับ ถือเงินแสนด้วยนะครับถือเงินอีกหนึ่งหมื่นครับ
อัดแล้วครับทั้งขางอัดแล้วครับผม
แปดเจ็ดแดงปรากฏ หนานแดง อี คิว หนึ่งจุดหกศูนย์นะครับ หนึ่งจุดหกศูนย์ เป็นปลา เงินแสนนะครับ หนานแบน เอฟ ซี อุดรนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ต่อไป อี คิว กุมภาวาครับ แล้วต่อ อี คิว นะครับ เก้าสิบหก
ว่าหยังล่ะน้าแม่น
อี คิว กุมภาวาครับ
อีสานบ้านฮอดไสแล้ว
ต่อข้างหลังไว้นะครับ ต่อยาวไว้ทางนี้ครับ ต่อยาวไว้ครับ ต่อยาวไว้ครับ ครับ
โอ้ฝนก็ตก โอ้ ระวังนะครับระวัง เขาเจ้าก็บ่อันออกให้แน่เนาะ โอ้นี่เพิ่นอัดแล้วครับผม
ครับ อีคิวโทรหาครับ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ครับต่อไปสปิวอินดี้
มันยังล่ะ บ่ลงเลยแม่นบ่ครับ มักแท้กอไผ่กับต้นต้องนี่ <laughs>
ครับสปิวอินดี้ครับ
จังว่าผมเบิ่งนำอยู่เมื่อกี้นี่
หนึ่งจุดศูนย์แปด ครับเกินนะครับ ต่อไปหลิวสายป่านะครับ ต่อด้วยสปิวโนเนม
โอ้ปลาโลครับปลาโล
ขอน้ำดื่ม ขอเบอร์ด้วยครับ
นั่นน่ะคนอีสานอัดแล้วครับ
ขอน้ำดื่ม ขอเบอร์ด่วนนะ โอเค
ตัววัด
ว่าไง เจ้ากันเลย ขอหมายเลขคันนะครับ ศูนย์เก้าสาม ครับ หลิวสายป่าครับ ถือเงิน หนึ่งหมื่นครับ ตอนนี้ครับ ถือแสนด้วยนะครับ โอ้ บอบบี้ถือแสนหมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นด้วยสองหมื่น ครับ ตามตกลงครับ ตามตกลงครับ เบียร์สองป๋องครับ เรียนเบิร์ดมือ ครับ โนเนมครับ สปิวโนเนม
โอ้ฝนก็ตกครับตกแน่ครับผมเปียกเบิดละ ฮะถ่ายกล้องอยู่ไหม
โนเนมครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับ โอ้ ป๊อปปี้โดนแล้วครับ โดนเตะแล้วครับ ยังไม่ถึงหมายนะครับ ต่อไปครับ สอน้ำดื่ม
อ่ะอัดแล้วครับบาบาผม เดี๋ยวผมตักก็ได้
ดูตาช่างนะครับสอน้ำดื่มครับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สอน้ำดื่มหมายเลขยี่สิบครับต่อไปเมียสั่งลุย
มาแล้วครับ เสร็จละ
มาสั่งว่ะ
โอ้ นี่
วันพอดี
ปลาโลปลาโลบาดขวนอุปุเลย ตัวนั้นว่าได้ฮอดหมองสั่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
เขาคิว
ไป ทีมปากอายะ เป็นปลาสวายครับไซโลครับเออเออเดี๋ยวกลางฮะ ตัวที่สองของทีมงานครับผม
เมียสั่ง แปดสี่ต่อไปทีมงานพระสังครับ หลิวสายป่าขอหมายเลขกันด้วยครับ ตัวสั่นแต่ลอย ลอยซื่อๆ
ปลาโล
อีสานบ้านบ้านครับขอเบอร์นะครับ
อ่าอีสานบ้านครับผม ขึ้นสร้างแล้วครับฮอดแล้ว
อ่า
เดี๋ยวถ้าเบิ่งตัวของเรา ของมึงอ้วนกว่าอยู่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง
พระสังหนึ่ง
บ่
ต่อไปครับหลิวสายป่า
โอ้หนึ่งจุดหนึ่งสอง เสร็จ <laughs> เสร็จ ต้องถามเราว่าเราจุ่มหรือเรานั่น ไปแล้วครับผม
อย่าลืมเงินแสนนะครับ
ปลาปลาไอเฉียดด้วยนี่บอล บอลออกทางเฟรมนะบอล เฟรมกล่องบัง ปลายังคือเรียนสิคือมาแต่หัวบัวหุ่น
ก็หัวพ่อ
อืม ลัดปลาใหญ่แล้วครับ ถึง อืม ปลาใหญ่ปลาใหญ่ แล่นมาแต่หัวบ่อพู้นเนาะ
แล่นยาวๆ
โอ้ โอ้
ปลาทูนฟาว
ปลาใหญ่ครับผมเดี๋ยวท่าเบิ่งพิกัด
ฟาวเด้อตัวนี้ได้กินกับว่าเอา
ปลาจีนบ่
เอา โอ้ยเอาน้ำเขาแตกจากจากถอดน้ำได้นะ
เดี๋ยวท่าเบิ่งพิกัดปลาครับผม
ครับอึ่งบายนะครับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ ครับชั่วโมงทองครับชั่วโมงทอง บัตรบ่อ อี คิว นะครับ แล้วก็บ่อโนนสว่างนะครับอย่างละสองใบ คงจัดสองชั่วโมงสุดท้ายนะครับเอาเป็นสองชั่วโมงสุดท้าย คนละบ่อนะครับคนละชั่วโมงนะครับ คนละชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวก่อนเจ้าก้อรถ หมวดสิงห์ตั้งแต่ปลาหลุดก็ยังไม่ได้สับอีกนะครับ เท่าที่เห็น ตัวเดียว แมตช์ละตัวเหมือนกันกับผมเลย <laughs> แมตช์ละตัวพอ ก็อย่าลืมนะครับวันอาทิตย์ที่สิบสามกันยายน นะครับสิบสามกันยายนค่าคันห้าร้อยห้าสิบนะครับลุ้นหมื่น
ครับเบิ่งพิกัดปลากันครับผม
สามหัวสองหมื่นหนึ่งหัวนะครับ สิบหกรางวัลนะครับ สายยาวหนึ่งร้อยห้าสิบสปิวห้าสิบคันนะครับณตรงนี้นะครับบ่อคนสันเขื่อน มาแล้วครับปลาใหญ่ครับทีมงานเลยครับ ปลาใหญ่ในชั่วโมงนนสว่างได้บัตรเจ้าของนั่นนี่ <laughs> ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ครับ บ่อโนนสว่างนะครับ ปลาใหญ่มีกระเทือนนะครับตัวนี้นะครับ คนที่ถือสุดท้ายอยู่ดูดีๆครับตัวนี้ครับ ห้าจุดแปดแปด
โอ้โห
นะครับ ขึ้นนำปลาใหญ่นะครับ สามจุดเจ็ดศูนย์ ครับ สปิวอินดี้ว่าเตะไปโลดว่าซั่นอึ้งไปก็กินแล้วล่ะ
ครับพี่น้องขอประกาศนะครับเด้อจากบ่อตกปลาคนสันเขื่อน แมตช์ วันที่สิบวันอาทิตย์ที่สิบสาม กันยาเด้อครับผม จะเป็นแมตช์เบาๆครับแมตช์เบาๆ ครับผมครับครับหัวหน้าติ่งหนึงครับผมจะเอาเขาไปส่งครับสองกล่อง แล้วน้องอายว่าใครตัว สิบบาทที่โง่ตีตัวเมื่อวานเนี่ยเอามาจ่ายสักวันนะท่านสิบบาทน้องอายว่าปีตัว ครับอาทิตย์ที่สิบสามกันยายนนะครับเป็นแมตช์เบาๆนะครับเนาะอาจจะเป็น สองหมื่นหนึ่งหัว หมื่นสามหัวครับผมค่าขั้น ห้าร้อยห้าสิบบาท รับสายเงาร้อยห้าสิบตะปิวห้าสิบขั้นครับผมร่วมเป็นสองร้อยขั้นนะครับแกงขาวนะครับเดี๋ยวผมจะโพสอีกทีนึง ครับแมตช์เบาๆครับ สองหมื่นหนึ่งหัว หมื่นสามหัว ค่าคันห้าร้อยห้าสิบบาทรับสายยาวร้อยห้าสิบ